สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องรันจวนเพจท่องเที่ยวและเดินทางครับวันนี้เป็นการเดินทางวันที่ 6 ครับเรากำลังจะลงจากภูทับเบิกครับจะมีเส้นทางที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆวันนี้ครับ2เส้นทางครับให้เพื่อนๆเลือกได้ถ้าเป็นเส้นทางปกติครับที่ขึ้นภูทับเบิกก็จะขึ้นมาทางตรงแยก ลมสักครับลมสักตรงแยกเซเว่นครับแล้วก็ขึ้นมาทางนี้ก็ใช้ระยะทาง 20 กิโลแต่วันนี้เราจะพาทุกคน ไปอีกหนึ่งเส้นทางครับตรงอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับแล้วจะลงไปที่ อำเภอนครไทยพิษณุโลกครับมาดูกันว่าเส้นทางนี้ในอุทยานครับเส้นทางจะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปลงที่เส้นทางนี้ระยะทางจะประมาณ 40 กิโลครับ ไกลกว่าตรงที่เราขึ้นมาทางแยกลมสักครับมาดูกันว่าเส้นทางนี้จะโหดสักแค่ไหนครับเลยพามาให้เพื่อนได้รับชมครับ และตอนนี้เรากำลังจะออกจากตรง หน่วยทับเบิกครับตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยทับเบิกหน่วยทับเบิกก็จะมีร้านค้า แล้วก็มีร้านน้ำครับของขายของฝากครับตรงนี้จะเป็นหน่วยทับเบิกครับเรามาอัปเดตให้เพื่อนๆตรงนี้นะครับจากหน่วยทับเบิกแล้วก็วิ่งทะลุผ่านอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ อุทยานภูหินร่องกล้าก็จะอยู่ในรอยต่อของจังหวัดเลย แล้วก็จังหวัดพิษณุโลกครับ เดี๋ยวเรา ผ่านอุทยานครับมาดูกันว่าใช้เส้นทางนี้เราต้องเสียค่าบริการหรือเปล่านะครับไป นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอุทยานครับด้านซ้ายอุทยานถ้าด้านขวาก็ไปภูทับเบิกที่เราไปครับ เส้นนี้ไปอุตรดิตถ์ได้ใช่ไหมครับพี่
ได้ครับแต่ต้องผ่านอุทยานนะ
เท่าไหร่ครับ
60 บาท
60 บาท รถไหล ครับ
เฮ้ย
ครับ ทางนี้โหดกว่าทางนี้ไหมครับ
ไม่ครับนี่ง่ายกว่า
ง่ายกว่าเหรอโอเคถนนดี
อำเภอนครไทยแล้ววิ่งเข้าอำเภอชาติการเลยนะครับ
ครับถนนดีใช่ไหมพี่
ไม่ต้องวิ่งเข้าพิษณุโลก
อ๋อครับ โอเค และตอนนี้เราก็ชำระค่าบริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะลงไปอำเภอนครไทยมันจะ53กิโลพิษณุโลก152กิโลครับ ค่าบริการเข้าอุทยาน60บาท ก็เหมือนอุทยานทั่วไปครับ เมื่อกี้พี่ๆเขาให้ข้อมูลว่าถนนเส้นนี้ดีกว่า เส้นทางลงภูทับเบิกอีกเหรอครับ แต่ใครหลายๆคนบอกว่ามันชันครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็เลยติดกล้องไว้นะครับ วันนี้เราไม่ได้ถือเรามีมือที่จะสามารถชี้อะไรเพื่อนๆแล้ว เดี๋ยวมาชมกันครับว่าเส้นทางนี้เส้นทางจะเป็นยังไงบ้างครับ เราจะอัปเดตให้เพื่อนๆเฉพาะตรงช่วงอุทยานนะครับ จากทางเข้าจนถึงทางออกอุทยานเลยครับ ด้วยระยะทางนี้ก็37กิโลครับ ถนนดี ช่วงเริ่มต้นนี้ถนนดีเลยครับ จากตัวอุทยานมาครับประมาณ3กิโลเราจะเจอเนินแรกแล้วครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกว่ามีโค้งสลับซับซ้อนครับ พอเข้ามาในอุทยานเย็นมากเลยครับ แล้วก็ตัวอุทยานก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มีหินลานหินปุ่ม เราไม่รู้ว่าลานหินปุ่มตรงไหนเดี๋ยววันหลังเรามากางเต็นท์ที่นี่แล้วจะพาทุกคนมารับชมครับ เริ่มขึ้นเขาแล้วครับ แต่เขาบอกว่าไม่ชันเท่ากับทางลงภูทับเบิกตรงลมสักครับ จริงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรายังไม่เชื่อเจ้าหน้าที่ครับเลยเรามาดูกันครับว่าจริงหรือเปล่า แต่บรรยากาศสองข้างทางเนี่ยดีมากเลย ตอนนี้เราใช้เกียร์3เลยครับ เกียร์3ก็ยังขับได้ชิวๆครับ ถ้าถึงกับเกียร์1นี่แสดงว่าชันมากครับ เราขับมาประมาณ5กิโลครับ จะเจอโค้งแรกครับ โค้งนี้เป็นโค้งหักศอก ถ้าเลี้ยวขวาไปนู่นจะเป็นสถานีครับ สถานีภูหมันขาว จะอยู่ในอุทยานครับ เส้นทางนี้ถ้าเทียบกับอุทยานก็คล้ายๆกับมาอะไรนะไออะไรอะที่เราไปกางเต็นท์มาครับ นึกชื่อไม่ออก ไปที่กำแพงเพชรอะครับ ลานกางเต็นท์อะไรนะ <laughs> นึกไม่ออกจริงๆครับ ช่องเย็นใช่ใช่เหมือนช่องเย็นครับโหกว่าจะนึกออก ก็เหมือนเส้นทางเข้าอุทยาน แม่วางใช่ไหมครับ แม่วงตรงนั้นเป็นแม่วงกำแพงเพชรเป็นแม่วงครับอุทยานแห่งชาติแม่วงเหมือนเลย เส้นทางนี้ก็จะเหมือนอุทยานแห่งชาติแม่วง แล้วก็เป็นเส้นทางที่เข้าไปลานกลางเต็นท์ช่องเย็นครับ นี่ดูโค้งครับ โค้งซ้ายโค้งขวาคล้ายๆกับตรงทางลงภูทับเบิกเส้นลมสักครับ แต่เขาบอกว่าชันน้อยกว่า วันนี้เราก็จะขับรถปลอดภัยหน่อยครับ เพราะว่าเราติดกล้องไว้ที่แฮนด์รถเลย ไม่ได้ถือกล้องแล้วครับ ถ้ากล้องมันสั่นก็ขออภัยหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะสั่นตามรอยกระแทก เราขับกันมาได้ประมาณ7กิโลครับก็จะเจอป้ายสถานที่ท่องเที่ยวครับน้ำตก มั่นแดงอีก4กิโลครับก็จะอยู่ในอุทยานภูหินร่องกล้าครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ เที่ยวในเส้นทางนี้ครับเส้นทางถ้าให้เปอร์เซ็นต์ความชันเทียบกับทางลงตรงลมสักครับตรงนี้ให้แค่3คะแนนความชันครับ ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ครับก็ มีให้เนินชันเล็กๆครับ ให้รู้สึกว่าจะต้องถอนเกียร์ ก็จะมีขึ้นแล้วก็ลงเลยขึ้นแล้วก็ลงครับไม่ชันมากเท่าไหร่ ตรง7กิโลแรกครับ เราขับรถกันมา10กิโลแรกครับ ก็จะถึงตรงด้านนี้เลยครับหน่วยพิทักษ์อุทยานเดี๋ยวเราขี่รถเข้าไปดูดีกว่าวนเข้าไปดูรอบนึง ตรงนี้ก็เป็น เหมือนเป็นลานกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับมีห้องน้ำ นี่ขับรถวนให้เพื่อนชมครับ ด้านในก็จะใช้โซลาร์เซลล์ครับจะเป็นอุทยานในตัวอุทยานเราจะบอกว่าอุณหภูมิแบบเย็นมากเลยครับตรงนี้ ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะ ประมาณต่ำกว่า25องศาครับ เย็นมากก็จะมีรถ ขับไปขับมาไม่เป็นเส้นที่ว่าเปรี้ยวนะครับเพราะว่า คนน่าจะใช้เส้นทางนี้เยอะเพราะว่ามันน่าจะล้นเส้นทางที่ไปอุตรดิตถ์ได้ครับลงไปพิษณุโลกได้ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปอุตรดิตถ์เหมือนกันแต่ เป้าหมายเราวันนี้เรา ไม่วางเป้าหมายไว้ครับว่าเราจะไปไหน เรา พาทุกคนอัปเดตเส้นทางนี้ก่อนแล้วค่อยคิดกันครับว่าเราจะเอาไงครับ เพราะเมื่อคืนเราก็โหนอนไม่ค่อยหลับเลยครับอากาศเย็นมากที่ภูทับเบิกตอนคืนนะ16องศาอากาศเย็นมากเลยครับเนี่ยเย็นพอๆกับเย็นเยอะกว่าตอนนี้ครับตอนนี้ก็ประมาณ23 22 23ได้นะครับตอนนี้เพราะว่าไม่มีแดดเลยอะ ท้องฟ้าครึ้มเลย10กิโลแรกนี่ถนนเส้นนี้ก็ไม่ชันเลยนะครับใช้ได้ ขับดีเลยครับ นี่ด้านล่างหน้าก็จะเป็นทางลงเนินไปเล็กๆเดินเนินไม่ใหญ่มากครับเนี่ยเนินแบบเนี้ย เราก็จะมีป่าอยู่สองข้างทางเลยครับต้นไม้นี่หนามากเลย เดี๋ยวเราก่อนที่จะออกเราจะถามเจ้าหน้าที่ครับว่า ให้เข้าออกได้ ตอนกี่โมงครับสมมติถ้าเรามาจากทางเส้นอุตรดิตถ์ทางลำปางเราเคยมาเส้นนั้นรอบนึงครับแล้วก็ผ่านเราไม่ได้เข้ามาเราไม่รู้ว่ามืดแล้วเขาจะให้เข้าหรือเปล่า แต่มืดในความเข้าใจน่าจะมืดน่าจะไม่ให้เข้ามาครับหลัง6 โมงน่าไม่ให้เข้าแล้วเพราะว่าเส้นทางมันมืดมากไม่มีไฟครับ แล้วตรงนี้เราก็เจอหลักกิโลครับ นครไทย 48 กิโลครับ ที่กม 32 มีหลักกมด้วยนะครับ เป็นถนนหมายเลข 2331 ทะลุผ่านอุทยานเลยครับคล้ายๆอุทยานเนี่ยเขาใหญ่ที่มีถนนตัดผ่านครับ เนี่ยก็มีรถขับไปขับมาครับ แล้วตอนนี้เราขับกันมาประมาณ 15 กิโลครับ ก็จะเข้าเขตพิษณุโลกแล้วครับ นี่ก็จะมีเขียนเลย เขตควบคุมครับ พิษณุโลก และด้านหลังก็จะเป็นเพชรบูรณ์แล้ว ยินดีต้อนรับสู่ตำบลเนินเพิ่มครับ เส้นทางดีเหลือเกิน แล้วก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวครับภูลมโลอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าโอ้ภูลมโลภูลมโลเหมือนเราเคยได้ยินครับ เรายังไม่เคยไปเที่ยวเลย เส้นทางนี้ก็ไม่อันตรายเลยนะครับ ถ้าเทียบกับเส้นขึ้นภูทับเบิกตรง ทางเซเว่นครับที่ 20 กิโลอะเส้นทางนั้นนะชัน ขับกันมาประมาณ 20 กิโลครับ เพื่อนๆจะเจอแยกด้านหน้าครับ แยกด้านหน้านี้ จะเป็นถนนหมายเลข 2331 ครับ ซ้ายก็จะนครไทยพิษณุโลกครับ ไปเดี๋ยวเราไปทางซ้ายครับ จะลงไปด้านล่างครับ ถ้าทางขวานี่เป็นหมู่บ้านล่องกล้าครับ ถนนเส้นนี้ดีตลอดเลยครับ ดีมากด้วย ไม่มีถนนพังเลยครับ แต่อุณหภูมินี่ หนาวมากเลยครับ น่าจะต่ำกว่า 22 แล้ว จากคร่าวๆครับ เดี๋ยวตอนลงออกจากอุทยานเดี๋ยวเช็คอินเทอร์เน็ตให้ดูครับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่แต่น่าจะเย็นกว่าตรงข้างล่างเยอะเลยอะในตัวอุทยานครับว่า ถนนเส้นนี้เข้ามาแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตขึ้นตัว H เลยครับอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมีเท่าไหร่ด้านใน ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้อาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับ เพราะว่าติดไว้กับรถเลย รถเอียงซ้าย กล้องก็จะเอียงซ้ายตามครับ ถ้าเพื่อนๆเมารถครับ กินยาแก้เมารถแล้วค่อยมาชมคลิปนี้ครับ <laughs> เริ่มเป็นทางลงเขาแล้วนะครับ เหลือระยะทาง 15 กิโลครับ ก็จะถึงทางออกอุทยาน จะถึงตรงด่านเก็บเงินครับ ตรงช่วงพิษณุโลก พอเริ่มลงมาเรื่อยอุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ จะหนาวน้อยลงแล้ว นี่ก็จะเป็นโค้งแค่นี้แบบนี้ครับ ไม่เยอะ แล้วก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ แล้วก็จะมีขึ้นบ้างปะปลายครับ ขึ้นเนินเหมือนคล้ายๆขึ้นเนินครับ เมื่อสักครู่ที่เป็นเนินครับประมาณเหลือ14กิโลครับจะเจอโรงเรียนการเมืองการทหารครับตรงนี้ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาน่าจะมีของขายครับ แล้วก็จะมีจุดจำหน่ายสินค้าด้วยนะครับเนี่ย น่าจะมีตลาดตลาดหนึ่งแล้วก็มีห้องน้ำครับอีกหนึ่งห้องน้ำ แล้วก็มีน้ำตกล่องกล้าครับ มี2น้ำตกแล้วครับในเส้นทางนี้ ใกล้จะถึงทางออกแล้วครับ14กิโล มีต้นสนเหมือนตรงนี้เลยครับคิดถึงไอ้นี่เลยนึกถึงเชียงใหม่เลยครับเห็นต้นสนแบบนี้ถนนเส้นแบบนี้เชียงใหม่ตรงดอยอินทนนท์นะ ดอยอินทนนท์ตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเมื่อเช้าดูในอินเทอร์เน็ตมีคนโพสต์แล้วครับ10องศาแล้ว อุณหภูมิแบบเริ่มหนาวเย็นแล้ว เดี๋ยวกิ่วแม่ปานเปิดเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชมกิ่วแม่ปานดีกว่า นี่ด้านหน้านี้ก็ถึงน้ำตก ร่มเกล้าพาราดอนครับ ชื่อเพราะเลย เห็นไหมมันก็มีทางขึ้นลงขึ้นลงเล็กๆครับ ขับง่ายมาก สมแล้วที่เจ้าหน้าที่บอกว่าขับง่ายกว่าเส้นทางขึ้นภูทับเบิกปกติครับ เส้นทาง10กิโลสุดท้ายครับ รู้สึกว่าจะเริ่มชันครับ10กิโลสุดท้าย จากตรงเมื่อสักครู่ที่เป็นโรงเรียนนะครับแล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็เริ่มนี่ชันแล้ว ชันซึมขึ้นไปเรื่อยครับตอนนี้ใช้เกียร์2นะครับ เกียร์2แต่เครื่องยนต์ก็ไม่ได้หนักอะไรมากฟังจากเสียงเครื่องยนต์ยังไม่ได้หอนอะไรมากมายครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ ขึ้นแล้วเดี๋ยวจะมีโค้งขวา โค้งขวามารับครับแต่ก็ยังขึ้นอีก ขึ้นไปเรื่อยๆ มีป้ายแล้วครับนครไทย3ภูหินร่องกล้า3กิโลอยู่ที่กิโลเมตรที่44ครับตรงนี้ มีไม้กิ่งไม้หล่นมาเต็มเลยครับ เจ้าหน้าที่น่าจะตัดไปออกไปมั่งแล้วเพราะว่าฤดูฝนเนี่ยอันตรายครับขับรถต้องระมัดระวังกิ่งไม้ ประมาณเหลือระยะทาง10กิโลครับเพื่อนๆก็จะเจอแหล่งท่องเที่ยวอีกนะเขียนว่าผาชูธงแล้วก็ลานหินปุ่มครับจะเข้าไปเส้นนี้นะ แต่เราคงไม่ได้เข้าไปครับกลัวฝนตก บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวฝนตกแล้วจะยุ่งเลยครับอยู่กลางอุทยาน แล้วถ้าตรงไปนี่ 1.5 กิโลครับก็จะมีลานกางเต็นท์ของอุทยานแล้วน่าจะเข้าตัวอุทยานครับ เดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนชมว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้างระหว่างทางนี้ แล้วด้านหน้านี้ก็จะถึงที่ทำการอุทยานครับ ภูหินร่องกล้าตรงนี้ก็จะมีจุดลานกางเต็นท์นะครับ มีเนิน ตรงนี้ก็จะเหลือระยะทางอีก 9.8 กิโลครับจะถึงทางออก ของอุทยานเดี๋ยวเราพาเลาะๆอยู่แถวนี้ว่ามีอะไรบ้าง มีลานจอดรถครับตรงนี้เขาปิดอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตรงนี้เขาเขียนไว้ว่า ดูอุณหภูมิครับมีที่วัดอุณหภูมิเนี่ย23 องศาครับ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีลานจอดรถแล้วก็จะมีตรงนี้ห้องประชุมครับ เราพาวนเฉยๆ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ นี่บรรยากาศอุทยาน แห่งชาติภูหินร่องกล้าครับเอามีนี่นาเนี่ยแล้วก็ตรงร้านค้าสวัสดิการเขาปิดนะครับวันธรรมดาไม่เปิดเลย ตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปดูดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปดูลานกลางเต็นท์กันครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆอยากจะมากางเต็นท์ ในตัวอุทยานน่าจะกางเต็นท์ประมาณนี้หรือเปล่าครับข้างนอกนี่แหละ มีบ้านพักด้วยครับ โอ้ตรงข้างล่างนี้อุด23เมื่อกี้ข้างบนน่าจะ20ครับ นี่ลานจอดแล้วก็จุดกางเต็นท์อยู่ด้านขวามือครับมีรถนักท่องเที่ยวอยู่1คัน กางเต็นท์เขาน่าจะกางใต้ร่มไม้แถวๆนี้นะครับบริเวณนี้มีห้องน้ำเนี่ยลานกางเต็นท์จุดจ่ายเต็นท์ อันนี้ก็เป็น อุทยานครับ นี่ทางนี้ พาวนเข้าไปดูรอบมึงดีกว่าไหนๆมาแล้ว ห้ามเลี้ยวขวา พี่คนนั้นโดนปรับแล้ว500นี่ตรงนี้ลานกางเต็นท์ครับเหมือนนี้เลยลานดงสน <laughs> ดงสนเชียงใหม่ครับเพื่อน โอ้ยบรรยากาศด้านในดีครับ แต่ตอนคืนน่าจะเงียบมาก นี่ลานกางเต็นท์จะเป็นวิวกว้างๆด้านขวามือจะเป็นวิวกว้างๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวต้องเลี้ยวรถให้เพื่อนดูครับว่าวิวกว้างๆเป็นแบบไหนนี่ก็จะเป็นวิวกว้างๆของลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับตรงนี้เป็นจุดจอดฮอ มีรถนอนนะครับ1คัน นี่โอ้โหมีคนนอนนะครับ2เต็นท์ เท่ากับ3เต็นท์แล้วมีคนนอนอยู่1 2 3ร้านค้าไม่มี มีน้องๆมากางเต็นท์กันขับรถกันมา4คันครับ นี่ก็เป็นตัวอุทยานครับอ๋อร้านค้าอยู่ด้านในครับนี่มีร้านค้าสวัสดิการอยู่ข้างใน มีขนมมีอาหารตามสั่งครับ มีกาแฟสด มีหมูกระทะด้วยนะเนี่ยมีร้านหมูกระทะด้วยครับ ร้านหมูกระทะไปเดี๋ยวเราวนออกไปด้านนอกครับแล้วเดี๋ยวเราไปหาข้าวทานกันตรงทางออกอุทยานกัน เงียบสงบดีครับที่นี่ พอเราขี่ออกมาจากตรงจุดลานกลางเต็นท์ครับก็จะเจอแล้วป้าย อำเภอนครไทย33กิโลอำเภอพิษณุโลก121กิโลครับ เริ่มจะลงมา ต่ำแล้วไม่ได้อยู่บนเขาแล้ว จากตรงลานกลางเต็นท์นี้ก็เหลือประมาณ9กิโลครับจะออกเป็นถนนใหญ่แล้ว ตอนนี้เหลือระยะทาง5กิโลครับจากจุดตรงนี้ครับก็จะมี จุดชมวิวด้วย โอ้ยสวยครับก็จะเห็น เป็นอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าฮันแนว เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ เดี๋ยวแวะพักรถตรงนี้ด้วยเลย เมื่อกี้อันตรายหน่อยครับว่าเราไม่รู้ว่ามี จุดชมวิวเราก็เลยเลี้ยวรถอันตรายขอโทษเขาแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ จุดชมวิว ในบนอุทยานเลยครับเนี่ยโอ้มองเห็นด้านล่างแบบกว้างๆเลยครับ จากจุดชมวิวเมื่อสักครู่ครับก็มีป้ายเขียนไว้ว่าทางลงเขา ลาดยาว5กิโลเลยนะครับ พอตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆใช้เกียร์ต่ำได้เลยครับ เพราะว่าจะเริ่มลงเขาแล้วก็จะ ออกนอกอุทยานเลยอุณหภูมิตอนนี้เมื่อกี้ดูที่ตรงจุดชมวิวครับ24องศาอุณหภูมิเหมือนความร้อนนี่รู้สึกได้เลยครับว่าร้อนขึ้นเยอะเลย ไม่เหมือนกับตรงกลางๆช่วงกลางๆนี่เย็นเยือกเลยครับประมาณ20องศาได้เลยแหละ ถ้าวัดจากความรู้สึกนะครับเพราะว่าตรงด้านในมันไม่มีอินเทอร์เน็ตครับ แต่ตรงนี้ ต้องสนใจครับการเลี้ยวโค้งกันครับมันเป็นทางลงเขาด้วย ทางลงเขาขับยากกว่าทางขึ้นเขาครับเพราะทางขึ้นเขามันจะกินกำลังเครื่องยนต์และทำให้เราขับช้า ทางลงเขามันจะ เครื่องยนต์มันจะเบาแรงมากแล้วมันจะไหล เพื่อนๆจะต้องคอยเบรกเรื่อยๆครับระวังเรื่องเบรกไหม้อย่างเดียว5กิโลครับกับทางลงยาวๆไป พอหลุดจากโค้งนี้เราก็จะถึงด่านเก็บเงินแล้วนะครับเก็บเงินขาเข้าด้านล่าง นี่ เดี๋ยวเราจะถามข้อมูลพี่ๆเขาด้านล่างว่า เขา ให้เข้าได้ไม่เกินตอนกี่โมงครับ เดี๋ยวเราจะถามพี่เขา นี่เราก็ถึงด้านล่างแล้วครับ ตรงทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า พี่ครับขอถามหน่อยครับถ้าสมมติถ้าจะเป็นขาเข้านี่เขาให้เข้าได้ต่ำสุดกี่โมงครับ เขา สมมติถ้าเข้าไปภูทับเบิกตอนช่วงเย็นๆน่ะ เขาได้ตลอดใช่ไหมครับอ๋อมืดๆนี่ก็ให้เข้าใช่ไหมครับอ๋อโอเคขอบคุณครับ อ๋อครับเพราะผมเคยมา6 โมงแล้วผมไม่กล้าเข้ามา <laughs> กลัวไม่ได้เข้า ครับขอบคุณครับ รู้แล้วทีนี้ครับเพื่อนๆ ตรงนี้เส้นนี้สามารถเข้าได้ตลอดก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าได้ตลอด จะมีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ตลอดครับ ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยครับเดี๋ยวเราแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็พักตรงนี้แป๊บหนึ่ง และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตเส้นทางลงจากภูทับเบิกครับด้วยอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าด้วยระยะทาง 37 กิโลใน GPS จะขึ้นแค่ 40 นาทีนะครับแต่เราใช้งานจริงๆอ่ะประมาณ 1 ชั่วโมงครับก็จะลงมาถึงตรงนี้ครับตรงป้ายทางเข้าเลยครับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่อำเภอนครไทยของจังหวัดพิษณุโลกครับ ตรงนี้สามารถเข้าได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่เมื่อกี้ถามพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าเส้นทางนี้สามารถเข้าได้ตลอดเลยแล้วตรงทางเข้านี้ก็จะมีห้องน้ำแล้วก็มีจุดจอดรถครับ อุณหภูมิด้านล่างนี้ก็31 องศาครับต่างจากด้านบนมากด้านบนนั้นบรรยากาศดีมากเลยครับอากาศหนาวมากเย็นประมาณ 20 องศาได้ครับและทั้งหมดนี้คือการอัปเดตเส้นทางครับ อีกหนึ่งเส้นทางการลงมาจากภูทับเบิกครับ เผื่อเพื่อนๆยังไม่เคยมาเราพาเพื่อนมาสำรวจเส้นทางให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการใช้เส้นทางนะครับ แล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเที่ยวในภาคเหนืออีกในวันนี้จะเป็นวันที่6พรุ่งนี้จะเป็นการเดินทางวันที่7ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย